ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好。
This is a traditional Thai house. นี่คือบ้านเรือนไทยจากสมัยอยุธยาค่ะ มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะอาจารย์เฉิน
โอ้โห เก่าแก่มากนะครับ แต่ยังสวยงามอยู่นะครับ
อาจารย์เฉินลองสังเกตรอบๆบ้านสิคะ จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ ซึ่งก็เหมือนกับที่คนไทยสมัยก่อนนิยมปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับไว้รอบบ้านค่ะ Home grow vegetable พืชผักสวนครัว
盆景ไม้ประดับบ้านไทยสมัยก่อนนะครับจะสร้างด้วยไม้และก็มีใต้ถุนสูงนะครับ
ค่ะ เพราะว่าจะทำให้อากาศถ่ายเทเย็นสบายนะคะ เหมาะกับสภาพอากาศเมืองร้อนแบบนี้ค่ะ Tropical country เมืองร้อน
热带国家ประเทศเขตร้อน
A little bird wants just a little nest. นกน้อยทำรังแต่พอตัวค่ะ ได้ข่าวว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมาอาจารย์เฉินไม่ได้รับดอกกุหลาบสักดอกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
วันนี้คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ เอิญมอบกุหลาบให้อาจารย์เฉินทั้งสวนเลยค่ะ
โอ้เยอะจังเลย
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี